ดีเลยครับอ่าปาล์มปาล์มน้ำมันเนาะปาล์มน้ำมันเนี่ยหนึ่งเขาก็ต้องการทลายต้องการอะไร อันนี้ก็คือเป็นปกติยิ่งสมบูรณ์มันก็มันก็จะยิ่งอ่าได้ได้ผลเยอะนะครับ ทีนี้ปัญหาของของปาล์มนะครับ เราจะไปฉีดทางใบก็อาจจะฉีดลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้สูตรเดียวกับต้นต้นยางพาราได้เลยครับอ่าปาล์มน้ำมันง่าย ๆเลยครับ ก็อ่าน้ำพันลิตรผสมหนึ่งชุดครับ ฉีดไปที่ลำต้นได้ ถ้ามีถ้ามีอ่าเขาเรียกว่าบางบางสวนนะนะครับเขาจะมีรถนะเขาจะมีรถอ่าเขาก็จะฉีดสามารถฉีดฉีดขึ้นไปทางใบได้ แล้วก็ฉีดอาบที่ลำต้นได้ครับ อันนี้ก็ใช้หลักการง่ายๆครับเหมือนเหมือนเหมือนต้นยางได้เลย เพราะมันดูดซึมเข้าตามรูพรุนนะครับอ่าแต่ถ้าใช้กรีนกับโกมากๆอ่าต้องดูด้วยนะครับว่าถ้าเจ้าของสวนเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเขาทำไมลูกค้าถึงไอ้ลูกค้าทำไมถึงไม่อยากใช้นะครับ เพราะว่าเจ้าของสวนปาล์มเนี่ยนะครับส่วนส่วนใหญ่จะเป็นเศรษฐีแล้วก็จะไม่ฉีดเองนะครับอ่าแล้วเวลาสางเนี่ยเวลาสางใบเนี่ยเมื่อใช้กรีนกับโก มันกระตุ้นการสร้างแคลเซียมมากพอกระตุ้นการสร้างแคลเซียมมาก เด็กที่ไปตัดอะนะครับเขาเรียกว่าไปสางสางสางอ่าสางสางใบอะเนาะนะครับอ่ามันจะเป็นเป็นเขาเรียกว่ากาบกาบอะนะนะครับ มันจะตัดยากขึ้นปกติอะเขาขับรถผ่านเขาฟันทีเดียวขาด ฟันทีเดียวขาด พอใช้กรีนกับโกอาจจะต้องฟันสามครั้งเนี่ยเพราะฉะนั้นลูกน้องเขาก็จะมีจะมีปัญหาครับก็ก็ไม่อยากใช้อย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นเจ้าของสวน happy มากครับผม